สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคย นี่ดูเลยคันนี้นะครับ ขอบอกเลยนะ บอกราคาก่อนเลยคันนี้ สามแสนกว่าบาทนะนี่คันนี้นะ สามแสนกว่าบาทนี่ จอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้ก็คือ Isuzu D-max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะคันนี้ ปี สองพันยี่สิบ ราคา สามแสนกว่าบาทบ้าไปแล้ว <laughs> นี่นะครับอ่าฟังไม่ผิดนะ มา มาดูมาชมเลยนะครับนี่ รถบ้านแท้ มือเดียวป้ายแดงนะ ไมล์น้อยนะ ไมล์คันนี้ สามหมื่น ไมล์แท้ สามหมื่น มือเดียวป้ายแดง ราคา สามแสนกว่าบาทนะ D-Max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แคปยกสูงนะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะย้ำเลย ปี สองพันยี่สิบ นะ มาดูนะครับนี่ ฝากระโปรงนะ มาดูส่วนหน้า ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิม ไฟหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม สีสันสวยงาม คันนี้เป็นสีเทานะครับ รถเป็นสีเทาสีบรอนซ์เงินนะ ยกสูงโรงงานนะคันนี้แคปเปิดได้ เครื่องช่วงล่างดีนะครับ รถพร้อมใช้งาน เล่มเอกสารครบพร้อมโอนเลย สามแสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับนี่ฟังไม่ผิดนะ ฟังไม่ผิดนะครับนี่เราขายกันแบบนี้จริงๆนะ ขายถูกเกินไปจนโจรมิจฉาชีพเอาไปลงโพสต์ขายแล้วนะตอนนี้ โอ้ยปวดหัวนะครับมาเนี่ยนะใครหาตัวนี้อยู่นะครับ ผมบอกเลยตัวนี้นะ D-Max All New ปี ยี่สิบ นะ ราคาท้องตลาดอยู่ สี่แสนกว่านะ สี่แสนกว่าเกือบ ห้าแสนนะตัวนี้ แต่เราขายแค่ สามแสนกว่าบาทนี่ไหมจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทิร์นอยู่นี่นะครับ D-Max All New นะ ยกสูงโรงงานนะครับ แคปเปิดได้นะ อ่ะ มา เดี๋ยวจะพาดูพาชมนะครับ รายละเอียดนะ รถเนี่ย ดูนี่ ดูกุญแจนะ นี่กุญแจอยู่ครบเลยเอาซูมใกล้ๆหน่อยคุณแม่นะครับ กุญแจนี่เหมือนทรานฟอร์เมอร์วันนี้นะกุญแจทรานฟอร์เมอร์วันนี้นะอยู่ครบเลยกุญแจรีโมทนะครับนี่รีโมทของเดิมโรงงาน แคปเปิดได้ยกสูงโรงงานนะ มาดูสภาพภายในนะ นี่ป๊อดนี่ไหมเบิ่งเอาได้อีพออีแม่ป่ะเนี่ยนะครับ มา ดูสภาพภายในเลยนะครับ D-Max All New Hi-Lander ปี สองพันยี่สิบ นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า สามแสนกว่าบาทนะ ฟังไม่ผิดนะ นี่คือรถราคา สามแสนกว่าบาทนะครับ อ่ะ ดูภายในนะ ภายในเบาะนะครับ เป็นเบาะอ่าเบาะสีดำของเดิมโรงงานเนี่ย สไตล์นะครับ ออกแบบเป็นเบาะเหมือนเบาะเครื่องบินน่ะ เออ เบิ่งเอา นี่ไหมปะโทสวยนะ เบาะเดิมๆนะครับ ดูเลย ไม่มีริ้วรอยนะ ดูขอบตะเข็บนะครับ ไม่มีรอยขาดรอยถลอกเลย เบาะผ้าสีดำของเดิมโรงงาน สะอาดสวยงามมากนะครับ คันนี้ อ่ะ ดูเลขไมล์ก่อนเลย ขายเลขไมล์เลยคันนี้นะ เบิ่งได้นั่น นี่ไหม ไมล์แท้ๆได้นะอีพออีแม่ เบิ่งเอาเด้อ สามหมื่นสองนะครับนั่นน่ะ สามหมื่นสอง สามหมื่นสอง <laughs> ไม่แท้ๆเลยนะ คอนโซลเดิมนะครับ เพลงเพราะแอร์หนาว แอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส นะ พวงมาลัยฟังก์ชันนะครับนี่ อ่ะดูซูมพวงมาลัยหน่อยนี่เบิ้งนะนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะ เกียร์ธรรมดาหก สปีดผุนได้เนี่ยนี่นะครับ สวยสุดๆ คันนี้ราคาเบาๆ ผมบอกเลยนะ สามแสนกว่าบาทบ้าไปแล้ว ไม่มีใครขายนะ นอกจากจ่าอ๊อฟศิลา <laughs> เอานี่มาดูนะครับ แผงประตูเนี่ยดูนะ แผงประตูเดิมนะครับ กระจกไฟฟ้าดูเบาะแคปนะ เบิ้งได้นี่นี่ไหมป๊าดเบาะแคปนี่ดูนะซูมใกล้ๆเลยผู้ช่วยเนี่ยพลาสติกเนี่ยนะครับพลาสติกตึงเป๊ะเลยบ่ถือกดากอยู่ <laughs> ดากบ่ทันถือกเบาะอยู่ได้อีพออีแม่นี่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 แม่สะอ่อนอีหลีเลยนะครับเนี่ย <laughs> สวยมากนะพนักพิงเดิมฝ้าเพดานเดิมนะครับเนี่ยระบบไฟฟ้าเดี๋ยวเปิดโชว์เลยอ่าพูดน่ะอุ้งอึ้งตึงอยู่น่ะแม่อ่าเอาพูดน่ะพูดน่ะนะครับ ระบบไฟฟ้านะใช้งานได้ปกตินะครับอ่ามาดูน็อต ต่อไปนะ น็อตประตูแคปเนี่ยดูเลยนะครับน็อตเดิมนะไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงนะตัวบนตัวล่างดูเลยนะครับเนี่ยประตูแคปฝั่งขวานะเดิมนะครับนั่นน็อตเดิมๆประตูเดิมๆนะครับอ่ามาดูขอบ ขอบประตูนะ ประตูรถมีกี่บานแกะดูนะครับนี่เขาแกะให้เบิ้งยังซีเดอร์นะนี่นะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะรอยเว้ารอยบากของเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับนี่คันนี้นะสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับอ่าคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ย้ำเลยนะปี สองพันยี่สิบ โอ้ย สามแสนกว่าบาทนะบ้าไปแล้วนะครับอันนี้นะผมบอกจริงตัวนี้ สี่แสนกว่าบาทนะราคาท้องตลาดเกือบ ห้าแสนนะจริงๆนะเอออ่ะมาดูสภาพเครื่องนะครับ นี่ มาดูสภาพห้องเครื่องเลยพุ่นน่ะ นี่นะครับเครื่องยนต์นะดูเลย เนี่ยเครื่องยนต์เดิมๆนะครับเครื่องเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับนี่เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ เครื่องเดิมแห้งๆนะดูดูสภาพเครื่องนะ เนี่ยเครื่องแห้งๆใสๆนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไม่เคยแกะนะเครื่องนะเครื่องเดิมนะอ่ะมาดูดูเพจเลยนะครับไล่ดูนะตัวนี้นะครับคานหน้าดูเพจก่อน Isuzu นะครับดูเพจเนี่ยเพจเดิมนะครับเนี่ยจะมีสีชมพูแต้มหัวหมุดนะเพจเดิมนะครับรูปดูด้านล่างปลายน็อตจะเรียบเนียนมือนะรูปดูเลยนะครับนี่คานหน้าคานหน้าชิ้นเดิมนะคานหน้าเนี่ยฝั่งขวาคานหน้าชิ้นเดิมคานหน้ากลางนะครับเดิมนะหม้อน้ำเดิมมีฟองน้ำดูเลยสติกเกอร์เดิมอยู่ครบนะหมุดดุมเดิมนะครับเนี่ยฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายคานหน้าเดิมนะดูเลยนี่นะครับแก้มขวานะแก้มขวาเดิมซุ้มซอกเดิมนี่ปั๊มเบรก เอ บี เอส ดูเลยสีแต้มสีมาร์กอยู่เดิมครบเลยนะครับปียี่สิบนะคันนี้อ่ะ ดูน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตฝากระโปรงเราแจ้งเรารายงานนิดนึงนะครับตัวนี้น็อตเดิมฝาเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีเคลมประกันนะเราแจ้งนะถอดเก็บสีเคลมงานประกันนะครับคันนี้นะฝาเดิมน็อตเดิมฝาเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะอ่าแผ่นกันความร้อนเดิมขอบตะเข็บเดิมนะครับฝากระโปรงเนี่ยชิ้นเดิมนะฝากระโปรงชิ้นเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับเนี่ยดูเม็ดอาร์คนะเนี่ยชิ้นเดิมไม่เดิมให้ดูเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะฝากระโปรงเดิมนี่ดูมาดูฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายน็อตเดิมฝาเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมเจ้าของเดิมอันนี้เราแจ้งนิดนึงนะเจ้าของเดิมเคยเคลมงานสีนะเคลมประกันงานสีนะครับแต่ชิ้นเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะอ่าดูแก้มนะครับแก้มซ้ายมีมีเคลมงานสีนะตัวนี้นะครับแก้มซ้ายมีเคลมงานสีเคลมงานประกันนะเราแจ้งเรารายงานนะครับรถของเรานะรายงานกันแบบนี้นะอ่ะมาดู ต่อไปเดี๋ยวติดเครื่องนะครับติดเครื่องให้ฟังเสียงนะอ่า D-Max All New นะปียี่สิบสามแสนกว่าบาทนะครับเนี่ยเออ มีไหมมีมีถูกกว่านี้ไหม <laughs> มีถูกกว่านี้ไหมนะครับหามาขายให้ผมได้นะถ้ามีถูกกว่านี้นะอ่ะมา มาดูนะครับมาดูเนี่ยติดเครื่องแล้วนะครับนี่ติดเครื่องแล้วนะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลเครื่องแน่นๆไม่มีเคกไม่มีสั่นนะนี่มามาดูตรวจสอบนะครับตรวจสอบเครื่องยนต์มาดูตรงนี้นะนี่แส้นะครับเอานี่ส่องเข้ามานะครับดึงขึ้นมาเลยตรวจสอบนี่แบบนี้ดึงขึ้นมานะไม่มีควันไม่มีไอน้ำมันไม่มีกระเด็นนะครับนี่เครื่องดีนะครับรับประกันการันตีเลยเครื่องดีช่วงล่างดีสีสันสวยงามรถพร้อมใช้งานเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับไมล์แท้สามหมื่นนะเออไมล์แท้แท้สามหมื่นเท่านั้นเนี่ยคันนี้ราคาเบาๆสามแสนกว่าบาท สามแสนกว่าบาทนะเนี่ยโอ้โอ้ยนะ <laughs> เฝ้ามาเอาเฝ้ามาเอาเด้อผู้ใดก็ได้นี่ไหม D-Max All New ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ย้ำเลยปี สองพันยี่สิบ นะอ่ามาดูขอบกระบะหน่อยนะ นี่นะครับขอบกระบะดูเลยเนี่ยฝั่งขวานะส่องเข้าไปนะครับขอบกระบะเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมเนี่ยอยู่ครบนะกระบะเดิมนะครับเนี่ยไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนดูแชสซีนี่ เนี่ยแชสซีเดิมสวยเลยนะพูดอะเหลี่ยมม่งม่งครับนั่นไม่มีดาไม่มีต่อไม่มีผุไม่มีก่อนเลยนะครับแชสซีสวยมากนะอ่ามุดดูใต้ท้องบัดนี่นะครับ นี่ ใครหาอยู่นะครับเนี่ยไหมปะโทเออรีบมานะครับดูใต้ท้องช่วงล่างแชสซีฝั่งขวาเดิมสวยนะไม่มีดามไม่มีต่อนะครับไม่มีน้ำท่วมแน่นอนรับประกันการันตีเลยนะเดี๋ยวเปิดรับแสงหน่อยเริ่มมืดอีกแล้ว <laughs> อ่านี่นะครับมาเนี่ยสีสันรอบคันสวยนะคันนี้บอกเลยเป็นสีเทานะครับสีเทาสีบรอนซ์เงินนะมาดูส่วนท้าย นะครับส่วนท้ายนะฝาท้ายเดิมกันชนท้ายมีให้พร้อมนะครับ อ้าววีวอไป <laughs> อ่ะมาดูต่อเนี่ยนี่นะครับกล้องหลังนะตัวนี้กล้องหลังมาติดมากับรถมาจากโรงงานใช้งานได้ปกตินะกล้องหลังนะครับมาต่อไปมาดูกระบะแม็กไลเนอร์นะครับนี่ดูทีละส่วนนะครับรถของเราดูกันอย่างนี้นะครับชมกันนะส่วนสำคัญสำคัญแม็กไลเนอร์นะครับไม่มีแตกไม่มียุบนะมาดูกระบะนะครับฝั่งขวาดูเลยนี่เม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับนี่แม่ป๊าดเนี่ยฝั่งขวาเดิมนะครับเบิ่งเอาเด้อนั่นนี่อยู่เดิมเลยนะครับสภาพคงเดิมนะฝาท้ายเดิมนะอ่ามาดูฝั่งซ้ายบะเนี่ยนะครับ นี่กระบะฝั่งซ้ายนะครับดูเลยนะตะเข็บเม็ดอาร์คของเดิมอยู่ครบนะนี่น็อตเดิมยังอยู่นะครับเม็ดอาร์คขอบนอกขอบในยังอยู่ฝาท้ายเดิมนะครับดูพื้นลอนกระบะนะนี่ส่องเข้าไปพูดอ่ะล่องอูดรูดอูดรูดนะครับไม่มีซอดไม่มีทะลุนะพื้นลอนกระบะนะครับนี่ สวยมากปียี่สิบนะสองพันยี่สิบนะครับคันนี้นะอ่ามุดดูใต้ท้องบะเนี่ยพูดนะนี่ใต้ท้องนะครับยางอะไหล่มีให้พร้อมยางอะไหล่ยังไม่ลงพื้นเลยนะดูขอบเนี่ยขอบแถบสีนะครับดูนะเห็นไหมพูดอ่ะเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับยางอะไหล่นะดูกันอย่างนี้นะครับ ใต้ท้องดูพูดอ่ะแชสซีเดิมสวยช่วงล่างดีนะครับคันนี้นะ สีสันรอบคันสวยงามนะครับบอกเลยรถพร้อมใช้งานคันนี้เออไมล์แท้สามหมื่นนะครับไมล์แท้แท้สามหมื่นโลนะอ่ะมามาดูขอบกระบะนะครับ นี่ขอบกระบะดูนะฝั่งซ้ายนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บรอยเย็บของเดิมนะครับเนี่ยอยู่เดิมๆเลยนะคันนี้นะครับก็มีงานสีมีริ้วรอยนี่เราเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะเราแจ้งเรารายงานนะครับเจ้าของเดิมเคยเคลมงานสีมีฝากระโปรงมีแก้มนะครับที่เราให้ดูให้ชมกันอ่าต่อไป ดูภายในฝั่งซ้ายนะครับนี่แผงประตูดูเลยนะแผงประตูเนี่ยดูนะแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้านะครับคอนโซลเดิมแอร์แบ็กคู่เบรก เอ บี เอส เบาะนะครับเบาะเนี่ยภายในเบาะเดิมสวยมากนะเบาะยานอวกาศ <laughs> เบาะยานอวกาศด้วยเนี่ยเอองานมิเลียนะครับเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคันนี้เกียร์ธรรมดาหกสปีดเลยนะครับนี่สวยมากสวยมากคันนี้ผมบอกเลยนะโคตรคุ้มนะครับสามแสนกว่าบาทได้ D-Max All New ปียี่สิบเนี่ยเออป๊าดนี่ไหมงามอีหลีเนี่ยนะครับดูเบาะแคบนะยังยังบ่ถือกดากอีหลีนะบ่มีห้อยดากเลยเนี่ย <laughs> ตึงเป๊ะเลยพลาสติกตึงเป๊ะเลยนะครับนี่แม่ป๊าดสะอ่อนสะอ่อนนะครับเอามาดูต่อนะครับเนี่ย แผงประตูซ้ายนะครับน็อตนะน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดนะดูเลยนะครับน็อตไม่ตีงเนี่ยคือแบบนี้นะครับนี่แผงประตูนะครับประตูแคบฝั่งซ้ายนะอ่าสวยมากคันนี้สีสันสวยงามเครื่องช่วงล่างดีนะอ่ามาดูขอบประตูนะครับ ขอบประตูฝั่งซ้ายเนี่ยดูเลยนะครับเม็ดอาร์คของเดิมยังอยู่นะเม็ดอาร์คเดิมรอยเว้ารอยบากของเดิมยังอยู่นะครับนี่เนี่ยดูแบบนี้นะครับรถของเรานะนี่ไหม โอ้ยงามอีหลีคันเนี่ยนะครับเฝ้ามาเอาเด้อนี่แม่สามแสนกว่าบาทนี่ <laughs> ถูกมันได้ฟรี เออบอกเลยคันนี้นะ ถูกมันได้ฟรีนะครับ เออ ราคานี้นะครับ ราคาราคาเดียวกับราคาโจรเลยนะ <laughs> โจรก็เอาราคานี้ไปลงขายได้เนี่ยเออนี่ไหมถือคักถือเนี่ยนะครับ ดูแชสซีนะแชสซีเดิมสวยนะครับเนี่ยไม่มีดามไม่มีต่อเลยนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานบอกเลยคันนี้นะ D-Max All New Hi-Lander นะครับเนี่ยปี ยี่สิบ ดูภาษีนะ ภาษีนี่กันยา หกแปดผุนเนี่ยกันยา หกแปดผุนเนี่ยปลายปีแล้วเนี่ยนะครับ หลังคาสีสันสวยงามนะครับ ขอบตะเข็บรอยซีลเดิมเสาอากาศกลางด้านหน้านะครับแน่ D-Max All New นะครับ ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะ ย้ำเลยปี สองพันยี่สิบ ราคา สามแสน กว่าบาทนะครับ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นบ้าไปแล้ว <laughs> โอ้ยนะครับ เออ หามาขายในเด้อถ้ามีถือก็นี่นะครับ หามาขายให้ผมในเด้ออีพออีแม่ข่อย <laughs> อ้าวมานะครับ <coughs> นี่ นี่นะครับนี่เป็นรายละเอียดนะ ที่เราพาดูพาชมกันสำหรับคันนี้ ย้ำกันอีกครั้งนะครับเนี่ยจอดเทอร์เลอร์สูงเจินเทินอยู่นี่เด้อ Isuzu D-Max All New ตัว Hi-Lander เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ราคา สามแสน กว่าบาท สามแสน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ใครที่ดูแลชอบที่ดูแลสนใจ โทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลย ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับ ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับ จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ